สวัสดีครับ รายการพระเครื่องเรื่องง่ายๆวันนี้ ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดำเนินรายการโดยสมชายน้อยสาคร ก็เมื่อกี้ก็ได้แชร์ แชร์เรื่องราวต่างๆในโลกออนไลน์ที่ผมเคยปรากฏตัวขึ้นมาเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วอะไรแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบทความก็ดีหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆที่ ได้พยายามต่อสู้ในเรื่องของความถูกต้อง มาโดยตลอดนะครับ ก็ให้เพื่อนๆได้มองเห็น ความเป็นสมชายน้อยสาคร <coughs> นะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ แวะว่างก็แวะเข้ามา รับชมกันทักทายกันนะครับ เอ่อสวัสดีท่านกิตติพงศ์ติยารัชกุล สวัสดีครับ ภาษาไทยเราอ่านออกนะ ปกติแล้วเนี่ย เราอ่ะเป็นคนไทยนะ แต่เดิมแล้วเราเรียกตัวเองว่าเสียม พวกสยาม S I A M อ่านว่าเสียม หรือว่าสยาม ไซอัม แล้วแต่ว่าใครมันจะอ่านยังไงนะ แต่ว่าในความหมายนะที่นี้ให้เรารู้กันว่าเราคือเสียม เราคือสยาม เราคือไซอัม เราคือเสียน แล้วแต่ใครจะออกเสียงนะ เราก็ไม่ต้องไปอะไรมากนะ เราเราเป็นคนไทย เสียม เสียมนี่มันหมายถึง สยาม สยามเนี่ยแปลว่าอะไร เออ มันมีบางคนนะถามผมว่า เอ้ย สยามแปลว่าอะไร อ้าว สยามเนี่ยมันหมายถึง ประเทศนะ เสียมกก วันนี้ผมอยากจะเน้นเน้นย้ำตรงนี้เลย เสียมกก ทำไมเราเราถึงเราถึงจะต้องเน้นย้ำตรงนี้รู้ไหมฮะ เน้นเน้นย้ำย้ำว่าเสียมกกคือประเทศสยาม ในขณะที่นักประวัติศาสตร์ชาติไทยที่อยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะ เมื่อจะหัวงอกหัวดำอ่ะ มันบอกว่าประเทศสยามไม่มี นะ ไม่เคยมีประเทศสยาม เอาคำว่าเสียมกก เสียมกก นั่นแหละ นั่นแหละคือประเทศสยาม คนสยามประกอบด้วยคนร้อยเผ่า <coughs> ไม่ว่าจะเป็นมอญลาวเขมร แต่เขมรเนี่ยเราเราเรามันก็ถือว่าเป็นเผ่านะ เขมรหรือเวียดหรือจามหรือว่าเจนละอะไรก็แล้วแต่ ตั้งแต่ฟิลิปปินส์จรดอินเดีย ทำไมผมถึงต้องไปเริ่มคำว่าสยาม สยามกก เวลาเราจะพูดถึงเรื่องประวัติศาสตร์อะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราจะต้องสืบค้นจากคำว่าประเทศ นะ ไม่ว่าจะเป็นตัวอักษรมีประเทศปะล่ะ อักษรไทย มี อักษรสยามมี อักษรขอมเป็นอักษรสยาม อักษรมอญเป็นอักษรสยาม อืมอักษรล้านนาก็เป็นอักษรสยาม ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นเกิดขึ้นในประเทศไหนมันก็เป็นอักษรของประเทศนั้น อารยธรรม ตอนนั้นใครเป็นเจ้าของ ถ้ามีประเทศสยามสยามเป็นคนสร้างไว้ก็เป็นอารยธรรมสยาม ตัวอักษรไทยอักษรบาลีสันสกฤตอักษรปัลลวะอักษร อะไรทมิฬฮินดูอักษรอะไรก็แล้วแต่ ใครเป็นเจ้าของประเทศตอนนั้นสยามนั่นแหละคือพวกอักษรสยาม คนอินเดีย คนอินเดียตอนนั้นก็เป็น พวกสยามเป็นพลเมืองของสยามคนลาวคน เวียดนามคนฟิลิปปินส์ใครเป็นใครเป็นผู้ปกครองเขาอยู่ตอนนั้น สยามสยามเป็นกษัตริย์ปกครองเมืองพันเมืองตั้งแต่ฟิลิปปินส์จรดอินเดียนู่นน่ะพวกนี้เป็นพวกสยาม ขึ้นไปสิบสองปันนาสิบสองจุไทยสิบสองอะไรพวกนี้มันเป็นพวกสยามหมดเลย ดังนั้นอารยธรรมเนี่ยสยามเริ่มต้นเมื่อไหร่ใช่ไหม ถ้ามันมีประเทศนั่นแหละเป็นเจ้าของอารยธรรมอักษรขอมก็เป็นอักษรสยามเป็นอักษรที่ใช้ในราชการพวกสยาม อักษรมอญก็มีเขาก็ใช้ในส่วนของความเป็นมอญ นะดังนั้นเนี่ยที่ที่เราจะบอกว่า สยามเป็นชนร้อยเผ่ามอญก็เป็นชนร้อยเผ่า เป็นพวกสยาม ดังนั้นเนี่ยเราจะตรวจสอบ ดี เอ็น เอ หรืออะไรคนส่วนใหญ่ประชาชนส่วนใหญ่หรือว่าพลเมืองส่วนใหญ่มีเชื้อสายมอญ ก็ไม่แปลก แต่เป็นพลเมืองพวกสยาม ดังนั้นไม่ว่าอารยธรรม ของมอญของ ประเทศที่อยู่ภายใต้การปกครองของพระบรมโพธิสมภารของกษัตริย์เนี่ยสยามเนี่ย นั่นก็คือเป็นอารยธรรมสยามนะอย่างที่ผมบอกแม้แต่ในอินเดียนะเวลาคุณจะเติบโตขึ้นมาคุณก็ต้องใช้ภาษาเดียวกับเขา คือภาษาสยาม ก็คือเราใช้อักษรขอมเป็นอักษรประเภทหนึ่งของสยามอักษรปัลลวะอักษรอะไรก็แล้วแต่ มันมันมันเกิดขึ้นตอนไหนอ่ะมันเป็นพวกไหนอ่ะ ไม่รู้ ของอินเดียไงทมิฬฮินดูอินเดียไม่มีประเทศในตอนนั้น อักษรทมิฬฮินดู พวกโจละพวกอะไรพวกนี้เจละพวกอะไรมันมันอยู่ภายใต้พระบรมโพธิสมภารของกษัตริย์สยาม ทั้งหมดก็เป็นอักษรสยาม มึงจะต้องมาเสียเวลาทำไมไปพิสูจน์ว่าอักษรนี้เกิดก่อนอักษรพราหมีอักษรฮินดูทมิฬ เอ่ออะไรก็แล้วแต่ มันอยู่ในประเทศไหน ที่อินเดียไงอินเดียอินเดียไม่มีประเทศมันเพิ่งเป็นประเทศเกิดใหม่ก่อนหน้านั้นมันเป็นประเทศสยาม ไม่ใช่ผมมั่วนะนี่ผมพูดเรื่องจริงนะ เราไม่ต้องเอาไออินเดียในปัจจุบันอย่าอย่าเอาประเทศอินเดียขึ้นมาอย่าเอาประเทศกัมพูชาขึ้นมาไอ้พวกนี้เป็นประเทศเกิดใหม่อยู่ภายใต้พระบรมโพธิสมภารของกษัตริย์สยาม เขาเป็นพวกสยามเดิมนะ กัมพูชาก็เป็นพวกสยาม กัมพูชาก็เป็นพวกสยามเดิมดังนั้นเนี่ยวัฒนธรรมอารยธรรมอะไรที่เกิดขึ้นในกัมพูชา มันเป็นพวกสยามเดิมมาก่อนนะ หมายถึงว่าเขาก็เป็นพลเมืองพวกสยาม กัมพูชาเป็นจังหวัดหนึ่งของสยามเป็นขอมขอมคือตำแหน่งเจ้าเมืองพวกสยาม เน้นๆให้ให้เห็นเห็นเลยว่าขอมคือตำแหน่งเจ้าเมืองพวกสยามอักษรขอมคืออักษร ราชการที่พวกสยามพวกเจ้าเมืองสยามหรือคนที่มีความรู้พวกสยามใช้ รวมถึงอักษรมอญด้วยก็มีใช้ มันจะมีระดับชั้นเลเวลของมันอักษรไทยก็มีอยู่ส่วนหนึ่งอักษรบาลีสันสกฤตพวกนี้อยู่ส่วนหนึ่งแล้วก็มาอักษรขอมอักษรมอญอักษรอะไรก็แล้วแต่ อันนี้เป็นอักษรที่พลเมืองพวกสยามใช้นะ ทีนี้อย่างที่บอกอ่ะ อักษรนั้นน่ะหรือว่าอารยธรรมนั้นมันเกิดขึ้นในส่วนไหนตอนนั้นใครเป็นเจ้าของ สยามเป็นจักรวรรดิ มีเมืองพันเมือง ที่ผมบอกเนี่ยจักรวรรดิถูกแล้วสยามเป็นจักรวรรดิ ญี่ปุ่นจีน เยอรมัน รัสเซีย อังกฤษ ฝรั่งเศส พวกนี้เป็นจักรวรรดิคุณมีดูไม่มีเราจักรวรรดิเขมรน่ะนะ เขมรไม่เคยมีตัวตนนะเป็นพวกทาสอยู่ในเมืองพระนครมันเป็นวรรณทาสนะผมจะบอกให้ กวาดต้อน ดี เอ็น เอ กวาดต้อนมาจาก อินโดนีเซีย นะเขมรนี่ไม่มีอะไรเลยนะเป็นพวกทำไร่ไถนา อยู่ตามนั่นแหละชนบทไม่มีไม่ใช่วรรณะปกครอง ไม่ใช่เจ้าเมืองนะ ก็พญาละแวกไงพญาเป็นตำแหน่งเจ้าเมืองพวกสยามเป็นขอมละแวกเป็นภาษาสยาม <coughs> มีตอกกระตอกกระตักกระแตกมีไหมไม่มีหรอกเจ้าเมืองอ่ะ <coughs> มีแต่พวกสยามทั้งนั้น ดังนั้นในเมืองพันเมืองที่ ที่เป็นจังหวัดของสยามเดิมเนี่ยก็ล้วนแต่เป็นการขยายเมืองของลูกหลานเหลนหลน ว่ากันไปของกษัตริย์สยามทั้งนั้น เป็นพวกสยามเดิมทั้งนั้นไม่ต้องไปบอกแล้วว่าเนี่ยไปแต่งงานกับตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นตรงนั้นนึกออกไหม มันละเอียดเกินไปมึงไม่ต้องรู้ก็ได้อย่าไปสู่รู้เยอะนะ คุมคุมเกมสยามให้ได้ก่อนสยามกุกสยามกวกที่จีนเขียนไว้เมื่อสองสามพันปีที่แล้วเขารู้จักเราแล้ว แปลว่าอะไรแปลว่าประเทศสยามมีเมืองพันเมืองอยู่ตรงไหนบ้างวะ นี่นี่คือสิ่งที่เรานักประวัติศาสตร์ควรให้ความสนใจนะไอ้คำว่าสยามเนี่ย มีเมืองพันเมืองมีพันจังหวัดเนี่ยพันอาณาจักรที่อยู่ภายใต้การปกครอง เออ มันใช้อะไรอ่ะมันก็ใช้อักษรขอมส่วนหนึ่งแล้วมันก็มีใช้อักษรไทยด้วยส่วนหนึ่งในเมืองพันเมืองเราก็จะพบอักษรไทย ด้วยนะอยู่ในซากอารยธรรมของเมืองพันเมืองนั้นนะ เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าถ้าอยู่ภายใต้การปกครองของสยามแล้วเนี่ยก็จะยอมรับเอาอารยธรรมของสยามไปอยู่ในเมืองเมืองเมืองนั้นในจังหวัดจังหวัดนั้นด้วยเสมอ แล้วชื่อ ชื่อดั้งเดิมของซากอารยธรรมต่างๆเนี่ยก็ล้วนเป็นชื่อสยามเราจะแปลความหมายได้เพราะเราคือ ต้นฉบับของภาษานะ ไม่ใช่เอามาจากอินเดียไม่ใช่มาจากประเทศอินเดียอยู่ที่สยามเราทั้งนั้นเลยเพราะเราเป็นกษัตริย์ ภาษาอะไรก็ตามที่เกิดใต้ เกิดภายในพระบรมโพธิสมภารของกษัตริย์สยามเนี่ย เราเรียกว่า สยามประเทศประเทศสยาม นะอารยธรรมวัฒนธรรมศิลปกรรม ประติมากรรมที่ไอ้เขมรมันทวงโกลเด้นบงโกลเด้นบอยเนี่ย เป็นบอกอารยธรรมเขมร มันอารยธรรมสยามนะทั้งนั้นแหละ เขมรมันไม่มีกษัตริย์มาก่อนหน้านะมันจะไปมีอารยธรรมได้ยังไงนะ คิดง่ายๆมันคิดง่ายๆดิ นักประวัติศาสตร์เราทุกวันนี้บอกว่าเราไม่มีประเทศเอาแล้วเสียมกุกแปลว่าอะไร ก็แปลว่าประเทศสยามไม่มีเราไม่เคยมีเรามาหนึ่งแปดสองสองหกนี่พ่อขุนรามประดิษฐ์อักษรไทยวิตัวอักษรไทยมันอยู่เมื่อหกพันปีที่บ้านโนนวัดนั่นน่ะมึงจะดูว่าล่ะว่ามันมีตัวตนอยู่นะ เออ แล้วถ้าสมชายพิสูจน์ได้อะแสดงว่าเรามีตัวตนตั้งแต่ หกพันปีได้แล้วใช่ไหมเออก็ใช่ไงแล้วเราเรามีตัวตนหกพันปีแล้วเราจะไป ไม่ใช่ไม่ใช่ผู้ปกครองสูงสุดเหรอ เราจะไปเป็นทาสเป็นขุดเสียมถือเสียมแบกเสียมขุด ค่ายขุดอะไรอย่างที่ไอ้เขมรมันบอกว่า สุริยะวรมัน ชื่อกษัตริย์เขมรที่ไหนเราสุริยะกับวรมันมันชื่อแบบสยามก็ยังมีไอ้พวกเขมรมาบอกสุริยะกับวรมันน่ะมันเป็นชื่อภาษาสันสกฤต เออแล้วไงมันใช่ภาษาเขมรมั้ยล่ะ มึงก็คิดเอาเองดิแล้วใครเป็นกษัตริย์ล่ะ สยามเป็นกษัตริย์อ่ะก็ชื่อนี้ก็แสดงว่าเขาก็ใช้บาลีและสันสกฤตไง มึงคิดออกป่ะเนี่ย แหมฉลาดแย้ง แล้วทำไมถ้าเป็นกษัตริย์เขมรมึงไม่ใช้ชื่อกษัตริย์เขมรตั้งชื่อให้ สุริยะวรมัน มาใช้ชื่อสยาม มึงอ่านออกเหรอฮะ มึงอ่านไม่ออก ไอ้นักประวัติศาสตร์เราก็บอกไม่มีประเทศสยามไม่มีประเทศสยามตลอดเวลาที่ผมเจอมานะ ทะเลาะมาตลอดไม่มีประเทศสยามเวลาเราจะบอกว่าไอ้สิ่งเหล่านี้อารยธรรมแบบนี้มันเป็นของใครเราต้องไปดูว่า ตอนนั้นมันเป็นของประเทศอะไรนะนี่พอไอ้นักประวัติศาสตร์ชาติไทยมันบอกสยามไม่มีประเทศนะชิบหายเลยนะ ความบรรลัยมันเกิดขึ้นไง นำพิสูจน์สยามไม่ได้ ไม่มีไม่มีอ่ะแล้วที่จีนบันทึกเห็นไหมจีนบันทึกมา สองพัน ปีที่แล้วมี เสียมกุก นั่นแหละสยามสยามกุกแปลว่าประเทศ นะคนจีนเขาเขียนมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว นะเออนั่นแหละแล้วให้เราไปดูอ่ะไม่ใช่หรอกมันอาจจะไม่ถึงคนต่างชาติ เขาเรียกเราว่าเสียมนั่นแหละมึงไปดูจีนมันเขียนไว้ประทับอยู่ตรงนั้นน่ะเสียมกุกกุกมันแปลว่าประเทศนะ มันแปลตัวอื่นไม่ได้เลยคนจีนเขาก็ฉลาดนะไอ้ความหมายของไอ้คำว่ากุกของเขาอ่ะมันแปลว่าประเทศได้อย่างเดียวมันแปลอย่างอื่นไม่ได้ด้วย เป็นตัวกษัตริย์ขึ้นมาตัวหนึ่ง แล้วก็มีกรอบล้อมรอบก็คือหมายถึงกษัตริย์ที่มีดินแดนอ่ะคน คนที่ปกครองมีดินแดนนั่นแหละก็คือกษัตริย์ เสียมสยามกษัตริย์สยามประเทศสยาม เออไอตัวกษัตริย์อยู่ข้างในสี่เหลี่ยมแปลว่าประเทศนะ ประเทศสยามเสียมกุกแปลว่าประเทศสยาม นะเออไอ้นักประวัติศาสตร์เราอ่ะไม่มีไม่มีไม่มี หนูแม่งตั้งแต่ <laughs> ตั้งแต่ไหนแต่ไรประเทศสยามไม่เจอแล้วมาทะเลาะกันไอ้เขมรแม่งก็ได้เปรียบเลย เมื่อประเทศสยามถูกตัดออกไปขอม มันก็บอกว่าเป็นพวกเขมรไง ดังนั้นเนี่ยอารยธรรมขอมก็กลายเป็นอารยธรรมเขมรไปด้วย ตายห่าแล้วมึงแล้วเขมรกษัตริย์เขมรชื่ออะไร สุริยะวรมันอีสานวรมัน อินทรวรมันหันสาวรมัน ชัยวรมันมเหนทรวรมันลุทรวรมันโอ้ยบ้านี่มันชื่อภาษา เขมรที่ไหนเรานะ เออตอนนี้มันก็เลยพยายามจะสร้างกษัตริย์มันขึ้นมานะไปชื่อชื่อลำพงตำนู้นลำพงนี้ลำพงนั้น อะไรของมันนะเต็มไปหมด มันใช่ เขมรมันมีประเทศที่ไหนอะ ถ้ามึงตั้งบอกว่าอันนั้นเป็นกษัตริย์เขมรนะเขมรกษัตริย์เขมรโบราณ มึงชี้ประเทศมาด้วย แล้วจีนเคยเขียนไหมว่ามีเขมรกุกอ่ะ ไม่เคยเขียนนะ จีนยังระบุเลยมีกษัตริย์ผู้เดียวนะใต้ทะเลจีนใต้ปกครองเมืองพันเมืองตั้งแต่ มีอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาล เออ ปกครองราชาพันคน มีฐานันดรศักดิ์เทียบเท่า ฮ่องเต้แห่งทะเลจีนใต้ เทียบเท่าฮ่องเต้นะนะ เอาแล้วไงอ่ะก็เป็นกษัตริย์ไงฮ่องเต้แปลว่ากษัตริย์ป่ะแปลว่ากษัตริย์ไงเออ แล้วเขมรมีกษัตริย์ป่ะล่ะ ไม่มีนะเขมรไม่มีกษัตริย์เพราะอะไรไม่มีประเทศมันจะมีกษัตริย์ได้ยังไงประเทศเขมรอยู่ตรงไหน มึงต้องเริ่มต้นจากประเทศก่อน เมืองพันเมืองเป็นของสยามทั้งนั้นเขมรโผล่กลางป้องมาตรงไหน และคำว่าประเทศสลาดเนี่ยไม่มีนะเพื่อนๆขอขอขอให้เราเข้าใจตรงนี้ จากที่จีนเขียนตรงนั้นนะคำว่าเสียมกุก กษัตริย์ผู้หนึ่งปกครองเมืองพันเมืองผู้เดียวที่อยู่ใต้ทะเลจีนใต้ปกครองเมืองพันเมือง ถ้ามันมีประเทศสลาดคำว่าประเทศเนี่ย มันต้องมีกษัตริย์ ไม่มีมีแต่สยามเท่านั้นที่เป็นกษัตริย์ เออฟิลิปปินส์มีกษัตริย์ปะล่ะ เวียดนามมีกษัตริย์ไหม อันนั้นเราเป็นเจ้าเมืองเราเข้าใจผิดว่าเป็นกษัตริย์แต่ตอนหลังเขาก็ตัดตรงนี้ออกไปเพื่อไม่ให้เชื่อมโยงเขาก็เลยใช้ท่านโฮจิมินห์น่ะเป็น วีรบุรุษ มีไหมกัมพูชาก่อนหน้านั้นมีกษัตริย์ไหม ไม่มีเพราะกัมพูชา อาณาจักรกัมโพชเป็นจังหวัดหนึ่งของสยาม ดังนั้นเนี่ยจึงไม่มีเชื้อพระวงศ์นะ เขาก็เป็นแค่ ตัวกัมพูชาเองอ่ะเป็นเจ้าเมืองพวกสยามเป็นส่วนหนึ่งของพวกเนี้ยลูกหลานเหลนโหลนลูกเขยลูกก็ขยายเมืองออกไปปกครอง นะ ถามว่ามีเมืองอันนั้นมีอาณาจักรกัมกัมพุชไหม กัมโพชะมีไหม มีมันเป็นที่ตั้งเมืองหลวงไง เป็นที่เมืองหลวงตั้งอยู่เมืองนครวัดนครธรรม ตั้งอยู่แต่กษัตริย์สยามไปอยู่ที่นั่นท่านจะไปอยู่ในเมืองไหนก็ได้นะดังนั้นอาณาจักรกัมโพชะมีไหมมี แต่ไม่ได้เป็นประเทศเข้าใจไหมเออ กษัตริย์ที่ปกครองเมืองพระนครน่ะเป็นกษัตริย์สยามกัมโพชะกัมโพชน่ะเป็นเมืองเมืองหนึ่งของสยาม เขมรน่ะคนละเรื่อง เขมรคนละพวกกับกัมพูชาเขมรมันเป็นทาส กวาดต้อนมาจาก ไอ อินโดนีเซียเอามาใช้งานในเมืองพระนคร นะเออมึงต้องลำดับดิมึงต้องลำดับเรื่องให้ถูกต้องมาก่อนแล้วมึงถึงจะเข้าใจว่าเฮ้ยความจริงมันเป็นยังไงเนี่ยความจริงมันเป็นอย่างที่สมชายพูดนี่แหละล้วนๆดังนั้นเนี่ย พอถึงคศที่หนึ่งสามสามหก ไอ้เกิดกบฏทาสเขมรชื่อไอ้ตะซอกปะแอมเนี่ยหรือที่กษัตริย์สยามตั้งชื่อให้ว่าแตงหวานเกิดกบฏภายในเมืองพระนคร นะ เมืองพระนคร เมืองนครวัดนครธรรม ภาษาเขมรที่ไหนเรานะพระเจ้าชัยวรมันที่เก้าถูกก่อกบฏ แล้วก็ถูกขับไล่ออกมาจากเมืองสำเร็จโดยไอ้พวกทาสเขมรเนี่ย ก็ย้ายมาแล้วก็มา มาสุพรรณแน่นอนไม่ได้มาลพบุรีมาสุพรรณ และเจ้าเมืองสุพรรณเนี่ยให้เมืองอยุธยาที่เขาปกครองอยู่เนี่ย ดูแลอยู่ให้กับพระเจ้าชัยวรมันที่เก้า นำคนมาแสนคนจากเมืองพระนคร ก็คือพระเจ้าชัยวรมันที่เก้า จากเมืองพระนครมาแล้วก็ ไปตั้งไปปรับปรุงไป ไปสร้างเมืองที่อยุธยานะ เจ้าเมืองสุพรรณ ยกให้เป็นเมืองหลวงแล้วก็ยกลูกสาวให้ขึ้นเป็นพ่อตาของพระเจ้าอู่ทอง เริ่มต้น ราชวงศ์สุพรรณภูมิ ชัดพอไหม นักประวัติศาสตร์มึงชัดพอไหม เมืองพระนครนั่นนะกษัตริย์สยามคุมอยู่พระเจ้าอู่ทองเนี่ยคือพระเจ้าชัยวรมันที่เก้าลี้ภัยมา ชัดพอไหม ทีนี้พอเรามาชัดข้อความตรงนี้ใช่ไหมพอเรามาปฏิปต่อเรื่องราวตรงนี้ได้ปุ๊บเนี่ย ตอนนี้เห็นไหมนักประวัติศาสตร์ที่แต่เดิมเลยเนี่ยไม่พยายามจะบอกว่าพระเจ้าอู่ทองมาจากไหนมาครองเมืองอยุธยาได้ไงอยู่ๆมาโผล่เมืองอยุธยามารู้ได้ไงอยุธยาจะเป็นเมืองที่ดี ตอนแรกเอาง่ายๆก่อนพระเจ้าอู่ทองมันย้ายมาจากเมืองไหน ตลอดระยะเวลาที่ผม จนถึง ไม่มีใครตอบได้นักประวัติศาสตร์ในประเทศไทยแม่งตอบไม่ได้ว่าเจ้าพระเจ้าอู่ทองย้ายมาจากไหน ปฏิปต่อเรื่องนี้กันไม่ได้แล้วยังไงอ่ะก็มาด้อยค่า เอา แล้วเขามาอย่างไงอ่ะคนตั้งเป็นแสนคน ไม่รู้มาจากเมืองไหนไม่รู้สงสัยหนีโรคหามาอะไรอย่างเงี้ยมันก็สันนิษฐานกันไปเรื่อยไง ถ้าไอ้เชื้อโรคมึงย้ายไปไหนมันก็ตามไปด้วยนะเออลำบาก การสันนิษฐานน่ะมันไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะถ้าเรื่องจริงเขาจะไม่สันนิษฐานนะ ผมไม่ได้พูดว่าผมสันนิษฐานไง เออเขาก็ย้ายมาจากเมืองพระนครนั่นน่ะเต็มๆเลยคนแสนคนตามที่โจต้าควานเคยเขียนไว้อะ แล้วมันมีเมืองเดียวในสมัยนั้นน่ะที่สามารถรองรับคนหนึ่งแสนคนได้ก็คือเมืองพระนครเอาแล้วออกมาจากเมืองมาทำไม มีเหตุผลมั้ยล่ะหนีโรคหามา ออกมาจากเมืองไหนอะไม่รู้ มึงรู้หาอะไรกันบ้างนักประวัติศาสตร์ชาติไทยตอนนี้ เชื่อมากันทั้งหมดเลยแล้วก็ผิดด้วยนะไม่ใช่เชื่อถูก